สวัสดีค่ะ นางสาวกนกพร โกสัย รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสองศูนย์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 สอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ หนึ่ง รหัสวิชา หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม วิชา Computer Aided Design วันนี้จะมาสอนใช้เครื่องมือ Circle Tool ค่ะ รูปแบบที่จะใช้วันนี้จะเป็นตามสไลด์ด้านหน้านี้นะคะ ที่โปรแกรมของ SolidWorks กันนะคะ เริ่มแรกให้เราคลิกที่ Part หนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราอยู่หน้านี้นะคะ เราจะใช้คำสั่งของ Line ค่ะ ถ้าขึ้น Front Page ให้คลิกหนึ่งครั้งนะคะ คำสั่ง Line นะคะ เราจะเริ่มจากจุด Origin ค่ะ แล้วเราจะลากเส้นมาให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วกด EXC ค่ะ เราจะมาบอกขนาดของเส้นโดยใช้คำสั่งของ Smart Direction ค่ะ เส้นนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ ในเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ หนึ่ง เส้นค่ะ แล้วกด Ctrl ค้างไว้นะคะ คลิกอีก สอง เส้นที่เหลือค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะมีรูปฟังก์ชันขึ้นให้ ให้เราคลิกที่เท่ากับ หนึ่ง ครั้งค่ะ เพื่อให้ สาม เส้นเท่ากัน และข้างล่างจะขึ้นคำว่า Option ให้เราติ๊กเอาค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นสามเหลี่ยมข้างในใสๆแบบนี้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะมาสร้างวงกลมกันค่ะ ให้เรามาที่ตรงนี้นะคะ คลิก Circle อันแรกค่ะ กดมาที่จุดตรงนี้นะคะ เราจะมองเป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สามค่ะ เริ่มแรกเราจะคลิกที่จุดที่หนึ่งค่ะ มาหาจุดที่สอง กด EXC ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ อันต่อไปเป็นจุดที่สองค่ะ มาหาจุดที่หนึ่ง แล้วก็ EXC ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นจุดที่สาม มาหาจุดที่หนึ่งค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาสร้าง ต่อไปให้เรา เมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาที่รูปวงกลมเหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกมาเป็นฟังก์ชันที่สองตัวนี้นะคะ เราจะคลิกจากจุดที่หนึ่งค่ะ จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สามค่ะ เราก็จะได้วงกลมตัวนี้เข้ามานะคะ กด EXC ค่ะ เราจะใช้ฟังก์ชันเดิมนะคะ เพื่อจะสร้างวงกลมวงใหญ่ข้างนอกค่ะ คลิกสามจุดนะคะ เมื่อเราได้วงกลมใหญ่ข้างนอกนะคะ แล้วก็กด ESC หนึ่งครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใช้ฟังก์ชันเดิมค่ะ เพื่อสร้างวงกลมเล็กข้างในสามเหลี่ยมที่เราสร้างไว้ตอนแรกนะคะ ให้เราเลือกจุดที่หนึ่ง เรามองเป็นเส้น เราจะกดที่จุดตรงกลางของทุกเส้นค่ะ เป็นหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ ESC ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วงกลมเล็กข้างในตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ ของการใช้ฟังก์ชัน Circle ขอบคุณค่ะ